คือการวางผังเนี่ย
เอาถังกับเครื่องออกมา
ถ้าเผื่อว่าโรงงานต้องขอ
ประมาณ10โรงงานนะคะวันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมเพื่อชาติจริงๆนะคะเพื่อชาติพวกเรามารวมใจกัน ทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยปลอดเชื้อ ปลอดโรคนะคะแล้วก็ปลอดโควิดนะคะในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีโรงงาน38โรงงานแรงงานประมาณ 12,000 คนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงสงกรานต์ตามนโยบายภาครัฐ
เพื่อที่ ขจัดในเรื่องของ โควิด -19 ในสวนอุตสาหกรรมบางกะดีทุกๆโรงในโรงงานในแห่งนี้ ครับผมเองนั้น เชื้อตรงนี้ทั้งหมดให้ทุกพื้นที่ทั้งหมดนะครับต้อง ขอบคุณท่านพลตำรวจโทคำนึง
ยาฆ่าเชื้อตัวหนึ่งที่เคยใช้ฆ่าโคโรนาเนี่ยเอามาใช้ก่อนแต่เมื่อทางอู่ฮั่นใช้ก็ยังมีคนตาย เพราะอะไรเพราะไอ้โคโรนานะมันก็มาคุยให้ฟังวันที่มันเป็นคนขึ้นไปคืนบนเครื่องบินลำนั้น พอคุยฟังแล้วสิ่งที่ตัวน้ำยานี่ทำจากพืชเป็นไบโอ นะครับเพราะนั้นทำไปเห็นว่า
และอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นว่าสินค้าที่เราผลิต จากประเทศไทยเนี่ยยังเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ แล้วมันสามารถเกิดขึ้นได้เนี่ยเป็นเพราะว่ามี
ขอโทษนะคะเรียนเชิญพวกเราถ่ายภาพหมู่นะคะหน้าป้ายนี้ใช้เวลาแค่สักตัวแทนโรงงาน อาจจะซ้อนกันได้นะคะไม่งั้นจะไม่พอนะคะ
ขออนุญาตนะครับนายผมขอสู้หน่อยครับผมโอเคครับผม โอเคครับหนึ่งสองสามขอบ
จะเริ่มตั้งแต่โรงงานเบสต้า ไล่ไปถึงหน้าสวนนะคะจนถึงหอพักนะคะทีมที่2คุณสิรินันท์นะคะทีมที่2จะเป็นเช่นกันนะคะวันพรุ่งนี้เราก็จะมี2ทีมแยกนะคะเพื่อว่าจะได้ให้จบได้ 100% ในพื้นที่
นะถึงจะตัวนี้มันละเอียดมาก นะครับ แล้วไม่มีกลิ่นแล้วเดี๋ยวมันถึงเรายังไม่มีออกมาตอนนี้ไม่มีเพราะมันเป็นไบโอแล้วมันพอมันฆ่าโคโรนาปุ๊บมันคลุมพื้นที่เลย มันเกาะมาระเบิดเลย แล้วจะมี เอาพอละขยายเดินอ้อมนู่นเลยเนี่ยเดินอ้อมนั่นสิ ไม่เป็นไรฮะ โอเคครับ
38 โรงงานค่ะศูนย์อุตสาหกรรมบางกะดีเนี่ย จริงๆก็ยังเป็นโรงงานหลักนะคะที่มีทั้งอาหารด้วยมีทั้งเครื่องน้ำนะคะเครื่องดื่มแล้วก็เป็นโรงงานชิ้นส่วนสำคัญโรงงานส่งออกด้วยซึ่ง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้ในแง่ของการทำงานของเราเนี่ยจะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นเพราะว่าเราก็ห่วงใยในชีวิตของตัวพนักงานเองนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราเองก็ต้องเดินหน้าที่จะทำยังไงเนี่ยให้สินค้าที่ผลิตออกไปเนี่ยมันไม่ขาด ในตลาดซึ่งยังมีความต้องการอยู่นะคะและอีกส่วนหนึ่งก็คือในแง่ของพยายามประคองเศรษฐกิจสิ่งที่สำคัญก็คือว่า เราคาดว่ารัฐบาลเองเนี่ยต้องการให้ทุกๆที่เนี่ยเก็บคนงานไว้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เก็บคนงานเนี่ยเขาจะกลับต่างจังหวัดทันทีและการกลับต่างจังหวัดนี่คือการแพร่เชื้อที่หนักที่สุดแล้ว นั้นอันนี้ก็คือเป็นการที่เรา ยังทำให้แรงงานทั้งหลายเนี่ยคือทั้งในแง่สินค้าที่มีส่วนที่สำคัญแต่อีกส่วนหนึ่งคือให้คนอยู่ในที่อยู่ในพื้นที่ไม่ออกนอกเขตไม่กลับท้องถิ่นแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการทำงานอยากจะใช้คำว่าเหมือนทีมประเทศไทยค่ะเพราะว่าบางอย่างเราก็ทำของเราได้แต่บางอย่างเราทำเองไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่มีคนที่มาคอย มาให้สิ่งอันนี้กับเราเนี่ยการฆ่าเชื้อเนี่ยอันนี้เราไม่มีทางไปหาเองได้เลยมันก็จะสามารถทำให้เรายังสามารถเดินหน้าได้ต่อไปแล้วก็เก็บคนงานของเราเนี่ยให้ยังสามารถอยู่ในท้องที่อยู่ในท้องถิ่นค่ะที่ภาครัฐหมดบอกเลยนะฮะยกตัวอย่างเช่นอย่างเข้ามาปั๊บจะเห็นเรื่องการคัดกรองเลยทุกทุกโรงงานก็จะมีเรื่องการคัดกรองนะคะแล้วก็ แต่ละโรงงานก็จะมีมาตรการความเข้ม อย่างยกตัวอย่างเช่นคนนอกไม่ให้เข้า ให้เข้าได้แค่เพียงแค่นี้แล้วก็ต่อให้ถึงจะวัดไข้อะไรก็แล้วแต่ไม่มีการให้เดินเข้ามาข้างในพนักงานข้างในคนไหนที่มีประวัติ มีไข้อะไรต่างๆคุณกลับบ้าน แล้วก็ กักกันตัว14วันของพวกนี้นี่เราทำกันอย่างเคร่งครัด